เมื่อวันที่ สิบ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านอินทนิลได้จัดกิจกรรมกาแฟยามเช้าขึ้น
การ จัดกิจกรรมอย่างเป็นทางการนะคะ
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้เชิญหน่วยงาน ชุมชน และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนบ้านอินทนิลเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนบ้านอินทนิลกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน สอง เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนบ้านอินทนิล ร่วมบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนบ้านอินทนิล ในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็ ร้องเรียนมากินข้าวยำนะคะข้าวยำนี่พิเศษนะคะโอ้โหห่อใหญ่ด้วยนะคะข้าวยำนะคะไม่ใช่ข้าวยำแถวนี้นะคะเป็นข้าวยำเจ๊งคง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หน่วยทหารพรานที่สองสองศูนย์สองนะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สี่นะคะ
นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านอินทนิลได้เลี้ยงและร่วมรับประทานอาหารเช้าอีกด้วยค่ะ
ณที่นี้ด้วยและก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของทาง ผู้บริหารโรงเรียนนะครับบ้านอินทนิลบ้านอินทนิลนะครับแล้วก็คณะ ครูโรงเรียนบ้านอินทนิลตลอดจนทุกภาคส่วนนะครับที่เข้ามา
ขอเรียนเชิญนะคะ นายสักริยากุแมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินทนิลนะคะได้กล่าวต้อนรับนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
รองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ ปลัดอาวุโส อำเภอทุ่งอำเภอ ยะรัง ผบร้อยฐานพราน สองศูนย์ศูนย์หก ตัวแทนจากสภ.บ้านสโรง กำนันผู้ใหญ่บ้านผอ.รพสต.บ้านสโรงและบ้านจระบงอ เตอิมัง ทั้งเก้าหมู่บ้าน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านแต่เราไม่มีโอกาสได้เชิญมานะครับหรือทางโรงเรียนไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยม นะครับส่วน กองร้อยสองศูนย์ศูนย์หกสปสโรงหรือรพสต เขามาบ่อยมาบ่อยแล้วแต่ด้วย
นะครับ แล้วก็ผู้ เข้าร่วมกิจกรรมจิบน้ำชายามเช้าและผู้บริหารการศึกษาของโรงเรียนอินทนิลทุกท่านครับ ผมพันเอกธนาชัยตันสิริสุขรองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ นะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากหน้าที่ของของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ นะครับเราก็ดำเนินการ ในพื้นที่นะครับเหมือนที่ท่านผอ.พูดว่าบ้านน้ำดื่มเนี่ยเราก็ให้กับโรงเรียนครับเพื่อให้ นักเรียน
ตำรวจภูธรบ้านสโลง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินทนิลและก็ ผู้บริหารสถานศึกษาและก็ในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับรวมถึงทางท่านโต๊ะอิหมัมนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เคารพทุกท่านนะครับกับผมนะครับนายอนุชาสุวรรณโนนะครับก็ เป็นปลัดอำเภอนะครับหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองนะครับที่ทำการปกครองอำเภอยะรังนะครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับท่าน นายอำเภอยะรังนะครับท่านติดราชการนะครับที่บกอสควบคุม
ในการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนบ้านอินทนิลกับภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ หน่วยงานเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์หก สถานีตำรวจภูธรบ้านสโรง ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาเราะบงอ ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
เป็นผู้อำนวยการนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านจาระบงนะคะ
กำนัน ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ห้า ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี อิหม่ามประจำมัสยิด บ้านจาเราะบองอ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านอินทนิล และ สิบเอ็ด ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนิล
ผมนายอัซมิง ฮะซานะครับครู โรงเรียนแพทย์ที่หนึ่งนะครับรับผิดชอบงานการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษานะครับ ก็ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนสีขาวมาแปดปีแล้วนะครับจากโรงเรียนเดิมแล้วก็มารับ ตำแหน่งที่หนึ่งสามปีนะครับก็ได้เริ่ม ระดับแรกก็คือระดับเงินเราผ่านมาแล้วนะครับขอไปรับ เกียรติบัตรกับรองผู้ว่าจังหวัดปัตตานีนะครับทีนี้ปีนี้เราจะส่งระดับทองต้องมี
หลังจากบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เสร็จ ทางโรงเรียนได้ร่วมถ่ายรูปกับภาคีเครือข่าย